นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอโอกาสท่านพระอาจารย์มหาสมชายแล้วก็พระเถรานุเถระ ก็ขอเจริญพรผู้ที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมออนไลน์ในภาคบ่ายวันนี้นะ ก็ เท่าที่เห็นพวกเรา จากหน้าจอนะอาจจะไม่ทั้งหมดนะ ก็ เป็น ผู้หญิง มากกว่า 50% นะผู้ชายก็จะน้อยกว่าหน่อย ส่วนอายุ เท่าที่เห็นก็ โดยเฉลี่ยก็น่าจะ มากกว่า 40 ขึ้นไปเนาะอาจจะช่วง 40 กว่าขึ้นไป ก็ถือว่าก็อยู่ใน วัยกลางคนขึ้นไปแล้วเนาะก็จะมี วัย รุ่นหรือว่าวัยเด็กเนี่ย น้อย ก็ถือว่าเป็นวัยกลางคนที่เราผ่าน ประสบการณ์ ชีวิตมาพอสมควรนะ บางคนก็อาจจะมี ครอบครัวแล้วนะ มีสามีมีภรรยาแล้ว หรือบางคนก็อาจจะมีลูกแล้วนะ อันนี้เราก็ผ่านมาอยู่ในช่วงของวัยกลางคน ก็มีสถิติของที่เมืองไทยอยู่เหมือนกันว่า วัดปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งใน จังหวัด อยุธยา ก็มีปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกๆเดือนตลอดปีก็ได้ทำสถิติไว้เหมือนกันนะว่า ผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยมีสถิติเป็นอย่างไรนะ อันหนึ่งที่คงจะเหมือนกันนะเห็นจากภาพเนี่ย ก็มีจำนวนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะ อันนี้ก็เป็นสถิติอย่างหนึ่ง ส่วนอายุ ของผู้ปฏิบัติธรรมที่มาปฏิบัติโดยเฉลี่ย ก็ อยู่ที่ 45 ปีขึ้นไปนะ ก็คิดว่ามีความคล้ายคลึงกับผู้ปฏิบัติธรรมออนไลน์ในครั้งนี้นะ จากเมื่อก่อนเนี่ย ท่านเจ้าว่าท่านก็บอกว่า มีอายุโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะ50 กว่าเกือบ60นะแต่ปัจจุบันเนี่ยผู้ที่เข้าร่วม สนใจปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีอายุโดยเฉลี่ยเนี่ยน้อยลงนะ อันนี้เองเนี่ยอย่างหนึ่งก็คงแสดงว่า พวกเราเองเนี่ยก็คงจะ มีความสนใจหรือว่า รับรู้ธรรมะได้เร็วขึ้นนะหรือว่ามีความสนใจตั้งแต่อายุยังไม่มากนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เรา ปฏิบัติเราก็จะเห็นแหละว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะ หรือว่ามาทำบุญเป็นหลักนี่แหละแล้วก็พาพวกเราทำ แต่ปัจจุบันเองก็อย่างที่บอกว่าพวกเราอาจจะ มีความสนใจที่ เร็วขึ้นนะแล้วก็การสื่อสารหรือว่าการที่เราจะพบ ช่องทางของธรรมะเนี่ยก็สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะ ก็จึงเป็นเหตุเนี่ยให้เราได้มาร่วมปฏิบัติธรรม มีประสบการณ์ ตั้งแต่วัยกลางคนของเรา แต่ถ้า เรามองอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็คงจะ ประมาณได้ว่า ความทุกข์ที่มันเข้ามาหา พวกเราเองเนี่ยก็คง มีมากขึ้นหรือมีเร็วขึ้นเหมือนกันเนาะ เราอายุน้อยลงเรามาปฏิบัติ ก็อีกอย่างก็แสดงว่าความทุกข์ที่เราได้รับหรือว่าเรารู้สึกเนี่ยมันก็มีมากขึ้นมีเร็วขึ้นอยู่รอบๆตัวเรา ก็ตามสังคมที่มีความเจริญนะ ทางด้านวัตถุนะหรือว่ารวมถึงเทคโนโลยีเองก็ตามนะ เพราะว่าอย่างที่พระท่านว่าเนี่ยก็ถ้าเรา ไม่มีสติในการใช้เนี่ยเราก็รับรู้ความทุกข์ มาได้เร็วมาได้ง่ายเนาะ เรา อย่างพระเราเมื่อก่อนพระวัดป่าเราอยู่ในวัดเนี่ยก็ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีเครื่องมือสื่อสารอะไรที่สะดวกมากมายเนาะ การที่จะรับรู้เรื่องทางโลกเนี่ยก็น้อย นอกจากว่าบางครั้งมีข่าวใหญ่ๆท่านอาจารย์ท่านก็จะประกาศในที่ประชุมสงฆ์ให้ทราบว่ามีข่าวอย่างเช่นสึนามิอย่างเงี้ยก็จะเล่าให้ฟัง แต่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนาะ เรามีการติดต่อสื่อสารที่เร็วขึ้นที่สะดวกขึ้นเนี่ย เราก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้แม้กระทั่งเนี่ยอย่างยกตัวอย่างที่ว่าพระอยู่ในวัดเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่รู้อะไรแต่ว่าทุกวันนี้เราอาจจะจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็เนี่ยแต่ว่าอย่างที่ว่าถ้าเราไม่มีสติในการใช้เราก็รับรู้ข้อมูล ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกอันนี้ทั้งที่จำเป็นก็ดีไม่จำเป็นก็ดีมากมายเนี่ยเรา ไม่ได้พิจารณาเนี่ยมันก็ เป็นอารมณ์ที่ก่อให้เกิดความทุกข์กับเรา ถึงแม้เราจะอยู่ในวัดนี่แหละเนาะ กายเราไม่ได้ออกไปอยู่โลกภายนอกแต่ว่าเรารับรู้โลกภายนอกทั้งหมดมาอยู่ที่เราได้นะ อันนี้เองเนี่ยก็คงเป็นสาเหตุหนึ่งอย่างที่บอกว่า ก็ทำให้ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความทุกข์เร็วขึ้นตั้งแต่เราอายุยังไม่มากเนาะ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็อาจจะ มีความทุกข์หรือว่า มีการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยที่เมื่ออายุมากนะก็แตกต่างกันตามบริบทของสังคม อันนี้เองเนี่ยก็ จึงจำเป็นเนี่ยที่ ว่าเราอยู่ใน สังคมที่มีความเจริญมี สิ่งที่เราจะเลือกรับรู้ได้มากมายเนาะ เรา เพียงปลายนิ้วเนี่ยปลายนิ้วสัมผัสเนาะเราก็รับรู้เรื่องราวต่างๆได้อย่างที่บอกก็มีทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นนะ อันนี้เองเนี่ยมันก็จึงเป็นเครื่องที่จะดึง สติเราหรือว่าดึงความสนใจเราเนี่ยไปสู่ในเรื่องทาง โลกธรรมเป็นส่วนใหญ่ จึงจำเป็นเนี่ยที่บางครั้งเราอาจจะ สละเวลาเนาะอย่าง ครั้งนี้9วันเราก็สละเวลาที่เราจะมา ฝึกหัดที่ให้ จิตเราเนี่ยมีความนิ่งสักเนี่ยสัก9วันสักระยะหนึ่งก็ยังดี ก็เพื่อที่ว่า เราก็จะได้ พิจารณาดูนะว่ากำลังจิตของเราเนี่ย จากเมื่อก่อนที่เราจะเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย บางครั้งเนี่ยเรารับรู้มา อายตนะทั้ง6เนี่ยเราก็ กวัดแกว่งไปตามนั้นเนาะไม่ว่าจะทางรูปเสียง โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆนี่แหละ เราก็จะเห็นเปรียบเทียบได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าแต่เมื่อเรามาเข้า การปฏิบัติแล้วเนี่ย เมื่อเราฝึกจิตช่วงแรกๆเนี่ย จิตเราก็อาจจะนิ่งได้ยากเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากสัญญา ที่เรา เก็บสะสมมาก่อนที่เราจะเข้ามา ฝึกหัดปฏิบัติธรรมออนไลน์นี่นะมันก็ยังตามเข้ามานะ แต่พอสักวันที่3วันที่4หรือวันที่5เนี่ยวันนี้ ที่ถ้าเราตัดเรื่องของโลกภายนอกที่เราจะรับรู้สักช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย เราก็จะเห็นผลว่าจิตของเราเนี่ยก็จะมีความ นิ่งได้มากขึ้นนะ ตามสัญญาอารมณ์ที่เราไม่ได้ เสพหรือว่ารับรู้เพิ่มเติม อันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็นอานิสงส์ ที่เรา มาปฏิบัติหรือมาสมาทานศีล8ก็ดี นะอันนี้ ก็จะเอื้อให้เราเนี่ยมี ผลของการปฏิบัติได้เร็วขึ้นนะหรือว่าเห็นเปรียบเทียบกับ เมื่อเรายังไม่ได้เข้ามาปฏิบัติเนี่ยได้ แตกต่างกัน ทีนี้เองเนี่ย หลักของการ ปฏิบัติธรรมหรือว่ารีทรีตเนี่ย ก็คงจะมีทั้งในส่วนที่ว่าให้เราฝึกหัด ที่จะอยู่กับ อารมณ์ของตัวเองดูอารมณ์หรือว่าดูความปรุงแต่งจิตใจของตัวเองเนาะแล้วก็พยายามทำให้มัน สงบหรือว่ามีความนิ่งเพื่อให้มันมีกำลัง ก็อย่างหนึ่งก็โดยการที่เราปฏิบัติ นั่งสมาธิ หรือว่าเดินจงกรม แต่ที่ท่านพระอาจารย์อนันต์เนี่ย ท่านได้เทศเมื่อเช้าเนี่ย นอกจาก ส่วนนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ เป็นหลักของการที่เราปฏิบัติธรรม หลักสูตร9วันนี้ก็คือมีการฟังธรรม ซึ่งประโยชน์ของการฟังธรรมเนี่ย เราก็ สามารถที่จะมี ความเห็นที่ถูกต้องนะ ความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อนำไปใช้พิจารณา เวลาที่เรามีจิตที่สงบหรือว่านิ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าบางครั้งบางวันเนี่ยเรา มีความรู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกเบาสบายใจ จิตมันนิ่งๆเนี่ย เราพิจารณาอะไรเนี่ยมันก็ง่าย หรือว่าเรา มีจิตที่นิ่งๆเนี่ยเราฟังธรรมเนี่ยเราก็ฟังได้เข้าใจกว่าทุกวันนะ อันนี้เองเนี่ยก็ จึงเป็นส่วนประกอบซึ่งกันและกัน ว่าถ้าเรามีการฟังธรรมเนี่ย เราก็จะมี ความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อใช้เวลาที่เรามีจิตนิ่งๆเนี่ยเราก็อาจจะยกหัวข้อธรรมะมาพิจารณาเนี่ย โดยเป็นความเห็นที่ถูกต้องด้วยเนาะเราก็จะมีความเข้าใจ หรือว่า ซาบซึ้งใจในเรื่องสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา เราก็จะพิจารณาได้ มีความถ่องแท้มากขึ้น อันนี้เองเนี่ยก็เป็นประโยชน์ที่พระท่านเทศนะในอานิสงส์ของการฟังธรรม ก็มีข้อหนึ่งอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะว่า ก็จะทำความเห็นของเราให้ถูกต้องนะ เพราะว่าถ้าบางครั้ง จิตเรานิ่งเราสงบง่ายเนาะแต่เรามีความเห็นที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราเอาความเห็นที่ไม่ถูกต้องนั้นมาพิจารณาเนี่ย มันก็ทำให้ผิดทางผิดหลักไปได้เนาะ อันนี้ก็จึงเป็นความสำคัญที่เรา จะต้อง มีโอกาสที่ได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ท่านให้ ความรู้หัวข้อธรรมะ ที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องให้เรานำมาใช้เมื่อเรานำมาพิจารณาเองเนาะ อันนี้เนี่ยก็จึงเป็นหลักที่ท่านพระอาจารย์วางไว้ก็มีทั้งหลักปฏิบัติสมาธิภาวนาของเราเองแล้วก็ ในเรื่องของการฟังธรรม เหมือนกันเมื่อเช้านี้เนาะที่ท่านยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง ถ้าเราไม่ได้ฟังธรรมเนี่ยเราก็อาจจะ ไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจน หรือว่าอาจจะไม่เคยได้ยินสำหรับบางท่านด้วยซ้ำเนาะในเรื่องของสมมุติและวิมุตติเนี่ย เราก็ อย่างที่ท่านว่าเราเกิดมาเนี่ยมันก็ติดตัวมาหรือว่าซึมซับมาเนี่ยเป็น ความเป็นสมมุติที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันก็อยู่เป็นอุปทานที่ยึดแน่นหนาในใจเราเนาะ ถ้าเราจะถอดถอนตัวเนี้ย เราก็ อย่างแรกเนาะเราก็ต้องมี หลักที่รู้ว่าเป้าหมายของมันเนี่ย หรือว่า สิ่งที่แท้จริงของมันเนี่ยก็คืออย่างที่ท่านสอนเลยเนาะว่า ความไม่มีตัวตนหรือว่าสรรพสิ่งเป็นความว่าง อันนี้เองก็เป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ที่เรา จะเดินทางไปถึงเนาะ แต่แน่นอนว่ามันก็มีความยากลำบากที่เราจะฝึกหัดหรือว่าเข้าใจให้ถ่องแท้ ก็เหมือนเรา เป็นเด็กตัวเล็กๆชั้น ประถมอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้มันก็อาจจะเป็น ข้อสอบของชั้นมหาลัยที่ว่าเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเราจะต้องหาคำตอบหาวิธีที่จะ แก้ไขเนาะ มันก็อาจจะ มีความยากในเบื้องต้นเพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาหรือว่าเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ยแต่ว่า มันก็ติดฝังแน่นในตัวเรามา หลายภพหลายชาติหรือว่าเนี่ยตั้งแต่ชาตินี้ก็ดีที่เราเกิดมาเนี่ยมันก็ฝังแน่นเป็นอุปทานที่ยึดถือ ตัวอาตมาเองเนี่ยบางครั้งก่อนจะบวชก็มีความทุกข์อย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังว่า อวิชชาตัณหาอุปทานอย่างเงี้ย เป็นอย่างไรเนาะแล้วก็มีหลักในการพิจารณาอย่างไร แล้วก็จะ ทำให้เราละ สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะ มันก็จึงมีแต่ความคิดที่เป็นความทุกข์เนี่ยวนเวียนอยู่ ในสมองในจิตใจประจำวัน แต่ว่ามันก็ไม่มี สัญญาที่เป็นความรู้เนี่ยที่จะมาดึงให้เราออกจากความทุกข์เศร้าหมองอันนั้นได้เนาะ อันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็น อานิสงส์เนี่ยแหละที่ว่าถ้าเราได้ฟังธรรมได้ยินได้ฟังมาก่อนเนี่ย สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเนี่ยเราก็จะได้ยินได้ฟังเนาะ หรือว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นอย่างที่ท่านอธิบาย เพิ่มเติมทุกๆครั้งที่ทำรีทรีตนี่ก็ดีเนาะอาจจะเป็นเรื่องเดิมนี่แหละท่านก็พูดพยายามหาวิธีที่จะอธิบายให้เราผู้เป็นเด็กน้อยเนี่ยให้มีความเข้าใจหรือว่าเห็นช่องทางที่จะ แก้ไข ทำตามได้ดีขึ้นเนาะอันนี้เองท่านก็ไม่ เขาเรียกอะไรมีความเมตตาสอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ดี แต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเรามีจิตนิ่งๆเราตั้งใจฟังเนี่ยธรรมที่เราเคยฟังมาแล้วเนี่ยก็อาจจะ มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งได้ใน ทุกๆครั้งที่เราได้ฟังเพิ่มเติมเนาะอันนี้เนี่ยก็เป็นอานิสงส์ในการฟังธรรม ทั้ง5ประการอยู่แล้วเนาะ เหมือนกันสุดท้ายเนี่ยอย่าง ที่ตัวอาตมาเองเนี่ยเมื่อมาวัดมาบจันทร์ใหม่ๆเนี่ยก็ มาวันแรกเลยเนี่ยก็ได้ขึ้นมาทำวัดเย็นแล้วก็ได้มาฟังธรรมจากหลวงพ่ออนันต์เรานี่แหละเนาะหลังทำวัดเย็นท่านก็จะแสดงธรรมให้พระเณรฟังในวัดเนาะ อันนั้นก็จะเป็น ครั้งแรกนะที่ได้ฟังธรรม ของครูบาอาจารย์ที่ แสดงสดนะแสดงสดท่านเทศเราก็อยู่ในโบสถ์ด้วยแล้วก็ ตั้งใจฟัง ก็มีความรู้สึกว่า จากใจของเราที่มันรุ่มร้อนอยู่เนี่ย ด้วยปัญหาความเห็นผิดของเรานี่แหละเนาะมันก็ ทำให้ใจเรารุ่มร้อนเนี่ย พอได้ฟังธรรมเทศนาในวันนั้นเนี่ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังจากท่านพระอาจารย์นั้นเนี่ย มันก็มีความรู้สึกว่าจิตใจของเราเนี่ยมันก็มีความชุ่มเย็น โดยที่แบบบอกไม่ถูกนะอาจจะจำเนื้อหา ในวันนั้นไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกที่อยู่ในใจที่ได้ยินได้ฟังธรรมครั้งแรกจากท่านพระอาจารย์นั้นในวันนั้นเนี่ยก็ยังจำได้นะมันทำให้จิตใจเรามีความชุ่มชื้นชุ่มเย็นขึ้นโดยอย่างที่บอกอย่างที่ว่านะก็คือบอกไม่ถูกหรือเหมือนอย่างที่ท่านเปรียบเทียบแหละว่า เราก็อาจจะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นเล็กๆที่กำลังเติบโตเนาะ แล้วก็ ท่านให้ธรรมะมาเนี่ยมันก็เหมือนมีร่มเงาหรือมี น้ำมาลดให้เราเนาะ ความรู้สึกของต้นไม้ที่ได้รับ ร่มเงาหรือว่า ความชุ่มชื้นที่ว่ากำลังเหือดแห้งอยู่เนี่ยมันก็มีความเย็นความชุ่มชื้นขึ้นได้เนาะอันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็นอานิสงส์ในประการสุดท้ายเนาะก็คือถ้าเราฟังธรรมด้วยดีเนี่ยเราก็จะ มีความชุ่มชื้นใจอย่างหรือว่าซาบซึ้งใจอย่างที่ท่านว่าได้เนาะแต่แน่นอนอาจจะไม่ได้ว่าเป็นทุกครั้งเนาะเพราะนั้นเองเนี่ยมันก็จึงต้องมีการฝึกสมาธิภาวนาเนี่ยควบคู่กันเพื่อให้จิตเรานิ่งแล้วก็มีกำลังที่เราจะตัดนิวรณ์ต่างๆหรือว่า อารมณ์ความกวัดแกว่งของจิตใจเนี่ยออกไปในช่วงที่เรา ฟังธรรม อันนี้เองก็จึงเป็นข้อคิดที่จะขอแนะนำไว้สำหรับวันนี้ให้กับผู้ปฏิบัติธรรมออนไลน์ ทั้งประเทศต่างๆนะให้ มี โอกาสหรือว่ามีกำลังใจที่จะ เรียนรู้ธรรมะไปสู่เป้าหมายที่ท่านบอกท่านสอนนะ เราก็เดินไปทีละขั้นนะถ้าเราไม่ท้อมันก็มีโอกาสที่จะถึงนั่นเองนะก็ขอเจริญพร